แงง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 เอ้ย
เอ่อขออนุญาตเนาะคณะประธานตางหน้าการจะตั้งขออนุญาตเรียนเชิญทาง
ไม่เห็นหน้าดำแดง
เอ่อบุญหลายพุทธิ
บ่ได้ทา
รองเลขาพรรคแขวงผู้ประจำการเลขาพรรคแขวงเจ้าแขวงแขวงเชียงของขึ้นกล่าวเปิดพิธีอย่างเป็นทางการขอเชิญครับ
กันแดด โตขึ้นแห้งๆก็บ่
บ่ไหวดอกกองลัง <laughs> ลังยกเดี๋ยวเรื่องอยู่หมดน่ะ
โอจีนำดินดอน
พนังจนขาดพุ่น
จังหวัด มาติ้งก็เตะเขาว่าพ่อแม่เนี่ยเขาขาด เอาอีอยู่ไว้อีห้องกันมาเจอพ่อแม่ เจอเอ้ยต้องบ่มาบ่น้องบ่บ่มาลูกพ่อ
นั่งกินเหล้าดีกว่า
เออมานั่งกินเหล้าดีกว่าเออมันเนี่ยก็พอมาว่าแน่มาว่า
<laughs>
รับได้มาสามหนึ่ง
โอ้
โอ้ยสิปล่อยมันผู้เดียวเลยเจ้าก็เดี่ยง
บุญบันทองไรได้เหมือน
ทิ้งเมื่อจนเปิดแล้วนี่
ใจลอยนะบุญบาของไรมื้อนี้
เจ้าก็ห้องไร ใกล้เลยแต่ละมือจะใกล้ อันนี้แม่นนะแน่นอน เจ็ดพูดที่กิ่วเลย
กังหันลม ต้นสุดท้ายต้น ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามฮอดแขวงเซกอง มือนั้นพอมาพูดนำกันแล้วว่าการพัฒนาโครงการก่อสร้างไฟฟ้าพลังงานลมหกร้อยเมกะวัตต์อยู่เมืองละกึ่งแขวงเซกองและเมืองท่าไคแขวงอัตตปือ เป็นโครงการหนึ่งที่ใหญ่ ซึ่งได้เซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู กับรัฐบาลในปี สองพันสิบเอ็ด เซ็นสัญญาพัฒนาโครงการ พี เอ ในปี สองพันสิบสอง
บ่นะ อันนี้กูจะได้ยินกับใส่เลย
รับรอง
ใช่กล่องเปิด โอ้แม่น เอ้แล้วโยนขึ้นที่เฮ็ดแบบเดิม
<laughs>
โยนฮับโยนฮับถ่าย
ไว้ดอก
ใส่ละเพิ่นไปใส่ละเจ้าของกล่อง
นี่นะอยู่ทางหลัง
อ่ะโอ้
เออนั่นมันแบนมืดหนูไปปวดตัวนึง
เออ
โครงการ มอนทูวินพาวเวอร์
ตำแล้วบ่เห็นขามันเขาลัก
ลาวจำกัด บริษัทฮับเหมา ແລະບໍລິສັດ Power Finance ມູນຄ່າກໍ່ສ້າງ ໂຄງການ ເກົ້າຮ້ອຍຫ້າສິບ ລ້ານ ໂດລາ
โทรศัพท์มึงบ่ มึงตั้งกล้อง เอาตัวได้สั่นมึงไว้ใช้โทรศัพท์
ໄລຍະ ການ
เอ้า มึงบอกคาเมียมาใส่
ສຳປະທານ ຊາວຫ້າ ປີ ໄລຍະກໍ່ສ້າງ ສາມ ປີ ຈະເລີ່ມຜະລິດແລະຂາຍໄຟໃນຕົ້ນປີ ສອງພັນຊາວຫ້າ. ສະນັ້ນມື້ນີ້
นกลายไปเท่านี้เว้ย
ເປັນ ໂອກາດທີ່ດີ ແລະມີ ຄວາມໝາຍມີຄວາມສຳຄັນເປັນຢ່າງສູງ ທີ່ທາງສອງບໍລິສັດໄດ້ຈັດງານການແຂ່ງຂັນກິລາບານເຕະຟຸດຊອລ
ปืนแว่ง
น้องให้รู้ไอ้แต่น้อง
ມິດຕະພາບ ເພື່ອເປັນການສະເຫຼີມສະຫຼອງ ແລະ ຊົມເຊີຍ
พุ่นแล้วพวกสูงพวกนวดลายๆพุ่นแหล้ว
ຕໍ່ ຜົນງານ ຂອງຄວາມສຳເລັດທີ່ສາມາດຍາດມາໄດ້ນັ້ນ ໃນນາມຕາງໜ້າຂອງການນຳແຂວງຕົວ.